ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชม ลูกสาวของเจ้าแดงเล็กนะครับ นำเข้าจากสอหมู่พยัคฆ์แม่สอดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นลูกสาวของเจ้าแดงเล็กนะครับ อ่า นี่นะครับ เจ้าแดงเล็กนี่ ชนะเงินแสนมาเจ็ดแปดไฟนะครับ ไฟสุดท้ายนี่ ตีเจ็ดแสนนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เป็นลูกสาวของเจ้าแดงเล็กนะครับ ผมนำเข้ามา พัฒนาต่อนะครับ พัฒนาต่อ อ่า นี่นะครับ นี่เป็นชั้นลูกมันเองนะครับ ชั้นลูกมัน อ่า นี่นะครับ ได้มาเก้าตัวนะครับ ได้มาเก้าตัว สีขาวห้าตัวนะครับ สีขาว สี นี่นะครับ สีขาว สีขาวนี่ผม ผมใช้พ่อพันธุ์ สองตัวนะครับ ต่อตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียหนึ่งตัวผมใช้พ่อพันธุ์สองตัวสังเกตได้นะครับ ลูกจะสีไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ สีขาวห้าตัว สีน้ำตาลสี่ตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเรียบเรียงให้ฟังนะครับ สีขาวนี่ผมใช้ สาย สายแข้งหน้าจัดนะครับ สายแข้งหน้าจัด ตีแว่นอย่างเดียวนะครับ ตีแว่น อ่า แม่นแว่นนะครับ แม่นแว่น อ่า เป็น เป็นไก่ทีนะครับ ขยันนะครับ เป็นไก่ขยัน พ่อ พ่อของไอ้สีขาวนี่นะครับ ไอ้ตัวน้อยๆนี่นะครับ ตัวสีน้ำตาล สีน้ำตาลนี่นะครับ ตัวสีน้ำตาล ผมใช้อีกพ่อหนึ่งนะครับ ใช้อีกพ่อหนึ่ง อ่า มันจะคนละสีกันนะครับ ผมใช้สาย เยียเทพลีลานะครับ เยียเทพลีลาบวก เยียดอกนะเอสนะครับ ฮับกับ สายของแดงเล็กนะครับ นี่แม่มันเป็นแดงเล็ก ฮับกันนะครับ เป็นสายตี ตี ตีแว่นนะครับ ตีแว่น มีหลับนะครับมีหลับสายนี้ หนักนะครับหนัก นี่นะครับ เข้ากับสาย แดงเล็กก็หนักนะครับ อ่า นี่ กำลังน้อยๆอยู่นะครับกำลังน้อยๆอยู่ ทีนี้ใคร ใครอยากดู ใครอยากดู เอ็ม วี พ่อของ แม่นี้นะครับแม่พันธุ์ผมตัวนี้นะครับ ใครอยากดูพ่อเจ้าเจ้าแดงเล็กนะครับ อ่า ผมจะมีเอ็มมีจะปักลิงก์ไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับ เข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูที่คอมเมนต์ได้นะครับ เอ็ม วี ของ เจ้าแดงเล็กซึ่งเป็นพ่อของตัวนี้นะครับ อ่า ว่า สไตล์เชิงเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ แล้วผมมาพัฒนาต่อ ใส่เข้าไปสายนี้อีกครับ สายเข้าไปอีก สายตัวสีน้ำตาลนี่ กระดูกจะบึกนะครับกระดูกบึก ใหญ่โครงสร้างดีนะครับ สายตัวสีขาวก็ ผิวไหวนะครับกระดูกบางกว่าหน่อยนึงนะครับนี่ เป็นสายแม่เสลียงนะครับ เป็นสายแม่เสลียงมีผ่าแม่เสลียงนะครับ ถ้าใครอยากชม พ่อพันธุ์ของตัวนี้นะครับแม่พันธุ์ตัวนี้อ่า ดูใต้คอมเมนต์นะครับผมจะ ปักลิงก์ไว้ให้ครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยววันหน้าเจอกันคลิปใหม่นะครับ อืม โอเคครับ